ถ้าคุณมองหาไดรเวอร์ที่เป็นมากกว่าอุปกรณ์กีฬา แต่มันคือเครื่องประดับ งานศิลปะ และสถานะบนแท่น tee off นี่คือ Honma Beres ครับ และดาวที่ก้านคือทุกสิ่ง นี่คือ Honma Beres สองพันยี่สิบ ที่มาพร้อมก้านที่นักกอล์ฟทั่วโลกใฝ่ฝัน ก้าน ARMRQ สาม ดาว หัวใจของ Beres ไม่ได้อยู่ที่หัวไม้ แต่อยู่ที่ก้านครับ ดาวยิ่งเยอะยิ่งหมายถึงการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดสูงและซับซ้อนกว่า สำหรับก้าน สาม ดาว Flex S สี่สิบเจ็ด กรัมนี้ มันหมายถึงก้านที่เบามาก แต่แข็งแรงสุดๆ โดยใช้เทคโนโลยีการพันแบบหลายแกนขั้นสูง ผลลัพธ์คืออะไร มันคือก้านที่สามารถสะสมพลังงานใน downswing และดีดปล่อยพลังงานทั้งหมดในจังหวะ Impact ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่ก้านไม่บิดตัวเลยครับ มันจึงให้ทั้ง speed ที่สูง และความตรงที่แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนหัวไม้ก็มีเทคโนโลยี Active Speed Slot บน crown และ sole ที่ทำงานร่วมกับก้าน ช่วยให้หน้าไม้เด้งแม้ตีพลาด และแน่นอนมันประดับด้วยทอง ยี่สิบสี่เค เพื่อความหรูหราสูงสุดครับ Driver Spec นี้นะครับ เก้าจุดห้า Flex S เหมาะสำหรับนักกอล์ฟระดับผู้บริหารหรือ Executive Golfer หรือนักกอล์ฟที่มี Swing Speed ปานกลางถึงเร็ว ที่ต้องการ Feeling ที่เบาแต่เสถียรและต้องการสถานะที่เหนือกว่าใครในสนามครับ
สนใจก้านโมพรีเมียม ไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golfshaft.online จากนั้นคลิกที่ขีด สาม ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ